สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเองอีกเพลงหนึ่งค่ะ ลองฟังดูเนาะ ถ้าหากเธอไม่รัก ก็อย่าให้ความหวัง ทำไมถึงแกล้งกัน หลอกกันให้รักมากมาย เธอยังรักเขาอยู่ ก็รู้ดีอยู่แก่ใจ มาทำดี มาคอยห่วงใย ทำไป ทำไม ถ้าไม่รักกัน ถ้าหากเธอไม่รัก ก็อย่าให้ความหวัง รู้ไหมใจฉันพัง เมื่อเห็นเธอบอกรักเขา เธอคงมีความสุข ส่วนฉันต้องเจ็บปวดร้าว ไม่อยากต่อคิวรักใครเขา ฉันขอจากไปให้ไกลสายตา ถ้าหากเธอไม่รัก ก็อย่าให้ความหวัง รู้ไหมใจฉันพัง เมื่อเห็นเธอบอกรักเขา เธอคงมีความสุข ส่วนฉันต้องเจ็บปวดร้าว ไม่อยากต่อคิวรักใครเขา ฉันขอถอนใจ จากคำว่ารักเธอ